สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พอกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเด้อไปภารกิจชลบุรี พัทยาเด้อครับมื้อนี้ เราจะขึ้นทางด่วนครับออกมาจากโรงงานครับด่วนพระรามสองเด้อครับเนี่ย พระรามสองกับพระประแดง ไปสมุทรปราการครับแล้วก็สิไปชลบุรีครับลงชลบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนี่กำลังเข้าช่องทางด่วนครับ ภารกิจแถวนี้เจ็ดล้านนะครับสี่ร้อยโลครับ บ่าวภาสถ่ายคลิปเอง บ่ได้ขับรถเด้อครับนั่งข้างๆได้ถ่ายครับ บ่ได้ไปนั่ง จับโทรศัพท์ถ่ายนะครับเนี่ย สบรรยากาศตอนแรกครับ ตั้งสิมืดครับขึ้นทางด่วนมาเรื่อยครับเด้อช่วงบรรยากาศ ทางด่วนครับ ทางด่วนพระรามสองเนี่ยครับลงไปพระประแดงสมุทรพระสมุทรเจดีย์เด้อ นี่ครับ แรงครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อพี่น้องทางต่างประเทศ ทางประเทศลาวนะครับเด้อ น้องทางในประเทศครับ ฝากเป็นกำลังใจให้มาพาตลอดได้เด้อครับเด้อ รถกับเต้นคือเก่าครับ โทรศัพท์กับบ่ค่อยดีครับผมแตกแล้วตกตกลงพื้นแตกเมื่อวานนะครับไปลงของอยู่ระยอง โอ้ยขากล้องครับมือจับคือเก่าเด้อครับเด้อเต้น กำลังขึ้นทางด่วนครับ ผ่านอาจิตตอบสารเนี่ยนะครับเด้อคอมเมนต์ครับ กะที่พยายามตอบทุกคอมเมนต์แหละครับทุกคลิปครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันเด้อครับเด้อ ประพาสอาจิต สาเนี่ยเด้อครับเด้อตอบคอมเมนต์กะสิพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับ กำลังสิมืดครับ ชมบรรยากาศนะครับเด้อ ไปมุ่งหน้าไปพระประแดง ไปสมุทรปราการหมดแล้วครับแล้วไปลง แถวกิ่งแก้วแหละครับไปลงแถวกิ่งแก้วแหละครับแล้วก็มุ่งหน้าไปบางพลีไปชลบุรีเลยครับแล้วก็ ไปเปิดร้านแรกก็อยู่ ใกล้แถวบอวินนะครับแถวนั้นนั่นแหละแหละครับ ไปจบพัทยาไปแล้วครับไปเจ็ดล้านเดิม ภารกิจตัวนี้ก็เจ็ด เจ็ดล้านครับสี่ร้อยโลไปแล้วครับภารกิจเดียว ไปขึ้นสะพานสูงนะครับได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สะพานตัวนี้สูงครับงามครับสะพานตัวนี้ พระประแดงสมุทรเจดีย์อีกหนึ่งกิโลนะครับเลี้ยวออกทางซ้ายครับผม กำลังขึ้นสะพานสูงนะครับบรรยากาศก็ ผมมีเสียงแดดแล้วครับบรรยากาศงามด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะได้ครับชมบรรยากาศครับ สมุทรปราการบางนาตรงไปครับ มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าเด้อครับเส้นนั้นครับ สมุทรปราการบางนาครับ สาม ศูนย์สามพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ทิศซ้ายนะครับลงพระประแดงเด้อเลี้ยวซ้ายนะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีเลยครับแดดลมตกเลยครับ นั่นจะขึ้นสะพานนะครับชมบรรยากาศเนี่ยผมสิทาย แม่น้ำเจ้าพระยาให้เบิ่งเด้อครับนี่ขึ้นสะพานสูงเลยครับ ขอตรวจขออภัยด้วยครับโทรศัพท์กับโบจากดีเป็นไงครับ มือใหม่ครับมือใหม่ครับฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ กำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ ก็สิไปหาจอดกินข้าวหมดแล้วครับเดี๋ยวจอดในปั๊มหมดแล้วครับเดี๋ยว เกือบฮอดชลบุรีหมดแล้วครับจอดพัก ชมบรรยากาศทางนี้เด้อครับนี่ครับ บรรยากาศกทมครับ มุมสูงนะครับขึ้นสะพานสูงเลยครับ อาจจะมี แผงกั้นครับกะที่เห็นว่าชัดเจนไปเด้อครับเด้อทั้งรูป พี่น้องทางต่างแดนทางไปอยู่ต่างประเทศกับเบิ่งคลิปเด้อครับเด้อเบิ่งบรรยากาศเด้อครับ บ่ได้กลับมาบ้านเฮาหึงนะครับ เดี๋ยวว่าพาถ่ายเบิ่งครับ ครับสะพานครับ ทางลุ่มนี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับเด้อ ทางขวาเนี่ยเป็นสมุทรปราการครับ มุมซ้ายนี่เป็น สาธุประดิษฐ์เด้อครับไปพระรามสามเด้อครับทางซ้ายนี่ครับนี่ครับทางซ้ายครับไป แถวสาธุ ประดิษฐ์ ไปพระรามสามหมดเลยครับนี่ครับ กาสีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยนะครับเด้อ ครับมาทางนี้ครับหันเมืองสะพานนะครับทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เลยครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ชัดแจ๋วเลยครับ มุมสูงครับ ตรวจเด้อครับเนี่ยมือบับมือบับนะครับเลือดกล้องครับ ถนนปูเจ้าสมิงไพ่ถนนพระรามสามเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปถนนสุขุมวิทบางนา ปูเจ้าสมิงไพ่เลี้ยวซ้ายครับ ไปออกสำโรงหมดเลยครับ ปูเจ้าสมิงไพ่ก็ตรงไปพุ่นเลยนะครับออกสำโรงหมดเลยครับ สวยมากครับตอนนี้